สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องพี่อ้อยสิริออน แม่ของหนูหนุ่งนิ้ง คนขายกิ๊บติดผมที่ถนนคนเดินบุรีรัมย์มาแล้วค่ะ จะมาชวนเพื่อนๆทำยางรัดผมแบบนี้กันค่ะ เป็นสไตล์หวานๆนะคะทำได้ง่ายๆด้วยค่ะ ไปดูอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์หลักๆที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็จะเป็นลูกปัดค่ะ เอ็นยางยืดค่ะ แล้วก็ผ้ามุ้งค่ะ อุปกรณ์หลักๆมีเพียงแค่นี้ค่ะ คราวนี้เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากการร้อยลูกปัดนะคะ ให้เป็นวงเท่ากับขนาดหนังยางรัดผมนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เส้นหนึ่งก็น่าจะตกอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าเมตรอะค่ะ นี่นะคะ เมื่อได้ตามขนาดที่ต้องการแล้วนะคะ ก็ผูกค่ะ ได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยต่อมาเราก็จะทำตัวผ้ากันค่ะ ไปเลยค่ะ สำหรับตัวผ้านะคะ เราจะตัดผ้ามุ้งนะคะ ขนาดความกว้างนะคะ 20 เซนติเมตรค่ะ ความยาว 80 เซนติเมตรนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาเย็บนะคะ นี่ค่ะ พับทบแล้วก็นำมาเย็บ เว้นช่องว่างตรงกลางไว้สำหรับการกลับผ้าออกมา ในส่วนของตรงปลายผ้านะคะ เราจะทำเป็นเฉียงก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะทำเป็นตัดตรงก็ได้ แล้วแต่ความต้องการว่าเราอยากจะได้ลักษณะแบบไหน ไปเย็บกันเลยค่ะ เมื่อเย็บเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เราเลือกปลายเฉียงนะคะ อันนี้ตัดขอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็กลับผ้าค่ะ กลับผ้าออกมานะคะ จะทะลุผ้าออกมาตรงที่เราเว้นช่องว่างไว้นะคะ นี่ค่ะ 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 ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็นำผ้ามาผูกเข้าด้วยกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการผูกนะคะ เราจะแบ่งผ้าออกเป็นกึ่งกลางนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ผูกเหมือนเราผูกเชือกรองเท้าเลยค่ะ นี่นะคะ จัดรูปทรงของผ้าให้เรียบร้อย เพียงแค่นี้เราก็ได้แล้วเรียบร้อยเลยค่ะ เป็นยังไงคะ ง่ายไหมคะ ลองทำดูนะคะ คุณทำได้ค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ